สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัด 7.8 หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจกับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ จะเหมือนกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงที่เขาจะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะครับ นี่สมมติว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เขาจะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะครับ แต่พอเขาเป็นขนมเปียกปูนนะครับ เขาจะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นด้านทุกด้านเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันตรงที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มุมทุกมุมจะเป็นมุมฉากนะครับ แต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ มุมทุกมุมของเขาไม่เป็นมุมฉากนะครับ จะเป็นมุมแหลม2มุมนะครับ แล้วก็เป็นมุมป้าน2มุมนะครับ ทีนี้เราลองมาดูวิธีการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ จะเท่ากับความสูงคูณความยาวฐานนะครับ แต่ทีนี้เพื่อความกระชับแล้วก็รวดเร็วนะครับ คุณครูก็จะเรียกว่า พื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ จะเท่ากับ ความสูงนะครับ หรือสูงคูณ ฐานนะครับ ทีนี้ ในการหาพื้นที่นั้นเราจะต้องรู้จักสูงกับฐานนะครับ สูงคืออะไร สูงคือส่วนของเส้นตรงนะครับ ที่ลากลงมานะครับ ระหว่างนะครับ ด้านตรงข้าม2ด้านนะครับ และส่วนของเส้นตรงนั้นจะต้องตั้งฉากกับด้านทั้งสองด้วยนะครับยกตัวอย่างนะครับ ดูรูปนี้ นะครับ ลากลงมานะครับ เส้นนี้จะคือ สูงนะครับ ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ซึ่ง จะลากมาจากด้านนี้ก็ได้ นะครับ จะลากมาจากด้านตรงข้ามด้านหนึ่งไปยังด้านตรงข้ามอีกด้านหนึ่งนะครับ ส่วนของเส้นตรงที่ลากมานั้นต้องตั้งฉากกันนะครับ เมื่อตั้งฉากกันแล้ว เราจะรู้ว่านะครับ สูงของรูปสี่เหลี่ยมรูปนั้น คืออะไรนะครับ ทีนี้ในส่วนของ ฐานคือด้านของ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนด้านไหนก็ได้นะครับ อย่างที่เราทราบนะครับ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ เขาจะมีด้านทั้ง4ยาวเท่ากันนะครับ เขาจะเหมือนกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือมีด้านทั้ง4ยาวเท่ากันนะครับ ทีนี้เราก็มาดูข้อที่1นะครับ วิธีการหาพื้นที่ข้อที่1ก็คือพื้นที่ สี่เหลี่ยม หอ อตชนะครับ ทีนี้เราก็มาหา สูงของรูปสี่เหลี่ยมหอตชนะครับ ว่าสูงกับฐานคือเส้นไหนนะครับ ในข้อที่ 1 นี้เขาจะกำหนด สูงมาให้แล้ว สูงคือเส้นนี้นะครับ สูงคือเส้นนี้ ทีนี้ฐานคืออะไรนะครับ เมื่อเส้นนี้เป็นสูงนะครับ ลากมาตั้งฉากนะครับ จะตั้งฉากกับฐาน ฐานคือเส้นนี้ครับ ฐานคือหอชอนะครับ แต่หอชอโจทย์ไม่ได้กำหนด ความยาวมาให้ นะครับ แต่เราก็รู้ว่าสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนนะครับ กับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เขาจะมีความเหมือนกันก็คือด้านทุกด้านจะยาวเท่ากันนะครับ เมื่อเรารู้ว่าด้านอต นะครับ คือด้านนี้ยาว 8 นะครับ เพราะฉะนั้นทุกด้านยาวเท่ากันหมดเลยนะครับ 8 ทุกด้านยาวเท่ากันหมดเลย 8 นะครับ เมื่อเราทราบความสูงแล้วก็ฐานเราก็สามารถหาพื้นที่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ เอาสูงคือ 6 คูณกับฐานคือ 8 นะครับ 6 8 48 นะครับ หน่วยเป็นตา รางเมตรนะครับ เราก็ตอบ 48 ตารางเมตรครับ ข้อ 2 นะครับ พื้นที่ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ H F G H เท่ากับ สูง คูณฐาน นะครับ เราก็มาหาสูงนะครับ อย่างที่บอกสูงนะครับ จะเป็นเส้นส่วนของเส้นตรงที่ลากระหว่าง ด้านทั้งสองนะครับ ส่วนของเส้นตรงที่ลากระหว่างด้านทั้งสองลงมาแล้วตั้งฉากนะครับ ซึ่งสูงนี้จะเป็นสูงที่อยู่ภายนอกก็ได้ สูงภายในก็ได้ สูงภายนอกก็คือเส้นนี้นะครับ ลากลงมา ลากลงมาเสร็จแล้วก็มาตั้งฉากกับเส้นนี้ นะครับ ฐานนี้ก็ลากเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ซึ่งเส้นนี้นะครับ ก็คือสูง นะครับ ไม่ว่าสูงจะอยู่ภายในหรือภายนอกนะครับ สูงจะมี ขนาดเท่ากันหมดเลย เส้นนี้ก็ได้นะครับ จะมีขนาด2เส้นนี้จะมีขนาดเท่ากันนะครับ แต่ข้อนี้โจทย์กำหนดสูงภายนอกมาให้ ซึ่งก็คือ 3.5 นะครับ ซึ่งด้านของรูปนี้นะครับ จะมีขนาด 4 เซนติเมตรเท่ากันนะครับ ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าด้านมี ความยาว 4 เซนติเมตรเท่ากัน ฐานก็คือด้านนี้นะครับ ฐานก็คือด้านนี้ ก็จะมีขนาด 4 เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะครับ เราก็นำมาแทนค่านะครับ สูงคือ 3.5 ฐานคือ 4 นะครับ ผลคูณของ 3.5 กับ 4 คือ 14 นะครับ หน่วยเป็นอะไรนะครับ โจทย์ให้มาหน่วยเป็นเซนติเมตร เพราะนั้นก็ต้องตอบตารางเซนติเมตรนะครับ 14 ตารางเซนติเมตรนะครับ ข้อ 3 นะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน KMOP นะครับ เท่ากับ สูงคูณฐาน ทีนี้เราก็มาหาสูงนะครับ สูงคือเส้นนี้ครับ ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากเป็นส่วนของเส้นตรงที่อยู่ระหว่างด้านตรงข้ามนะครับ แล้วก็ตั้งฉากด้วยนะครับ ข้อนี้คือสูงคือ 3 นะครับ ตรงนี้เป็นฐานนะครับ ตรงนี้เป็นฐานนะครับ ซึ่งด้านทุกด้านของรูปนี้ก็คือ 2.75 เมตร เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็ 2.75 เมตรนะครับ เพราะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสูงคือ 3 เมตรนะครับ คูณกับ 2.75 เมตรนะครับ เราก็จะรู้ว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม KMOP เท่ากับ 8.25 ตารางเมตรครับ ตอบ 8.25 ตารางเมตร ข้อ 4 พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน พวจม นะครับ เท่ากับสูงคูณฐานนะครับ สูงคือส่วนของเส้นตรงที่ลากระหว่างนะครับ ที่ลากระหว่างด้านตรงข้ามกันนะครับ ลากมาเป็นเส้นตรงตั้งฉากนะครับ ก็คือ 2.1 เมตรนะครับ ฐานก็คือด้านนี้ ฐานคือด้านนี้ เพราะฉะนั้นฐานจะมีขนาดเท่ากับ 3.7 นะครับ เพราะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะครับ เราก็มาแทนค่านะครับ สูงคือ 2.1 ฐานคือ 3.7 นะครับ เราก็จะตอบ 7.7 ตารางเมตรครับ ข้อ 5 นะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ยจรว นะครับ เท่ากับ สูงคูณฐาน แล้วก็มาหาสูงนะครับ สูง คือเส้นนี้ครับ สูงคือส่วนของเส้นตรงที่ลากลงมา ระหว่าง นะครับด้าน ทั้งสองนะครับ ลากมาต้องเป็นมุมฉากนะครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้คือ 5.02 นะครับเป็นสูง และก็เช่นเดียวกันนะครับ ด้านทุกด้านของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะเท่ากัน เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็คือ 5.4 นะครับ ซึ่งเป็นฐานของรูปนี้นะครับ เราก็นำไปแทนค่าได้ ก็จะได้เป็น 5.02 คูณ 5.4 นะครับ นักเรียนสังเกตดูข้อนี้นะครับ ทศนิยม 2 ตำแหน่ง คูณกับทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับคำตอบจะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 27.108 ตารางเมตรครับ ตอบ 27.108 ตารางเมตร ต่อไปข้อที่ 6 พื้นที่ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน S Z V M เท่ากับ สูงคูณฐาน นะครับ เรามาหาสูงของรูปนี้นะครับ สูงของรูปนี้นะครับ อยู่ภายนอกรูปนะครับ โจทย์กำหนดให้อยู่ภายนอกรูป สูงก็คือเส้นนี้นะครับ ลากลงมาจาก ด้านหนึ่งไปยังด้านที่อยู่ตรงข้ามนะครับ ให้เป็นเส้นตรงแล้วก็ตั้งฉากกับฐานนะครับ ฉะนั้นด้านนี้คือฐาน ด้านนี้คือฐานนะครับ ฐานจะ เท่า กันทุกด้านนะครับ ด้านนี้ก็ 3.6 อันนี้เป็นฐานนะครับ อันนี้เป็นสูงนะครับ ส่วนเลขตัวนี้นะครับ เป็นเลขที่เขาหลอกมานะครับ ไม่ใช่ ความยาวของฐานที่แท้จริงนะครับ เราก็นำมา แทนค่านะครับ สูงคือ 2.7 คูณฐานคือ 3.6 นะครับ ทศนิยม 1 ตำแหน่ง คูณกับทศนิยม 1 ตำแหน่งคำตอบจะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ ข้อนี้ตอบ 9.72 ตาราง เซนติเมตรครับ ข้อ 2 เขียนส่วนสูงแล้ววัดความสูง และหาความยาวของฐาน พร้อมทั้งหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ เราก็วัดเองนะครับ ทีนี้วิธีทำข้อที่ 1 พื้นที่ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน EROM นะครับ จะเท่ากับสูงคูณฐานนะครับ ครูให้ด้านนี้เป็นฐานนะครับ ครูกำหนดให้ด้านนี้เป็นฐาน ครูก็วัดจากด้านนี้มาด้านนี้นะครับ คุณครูวัดได้เท่ากับ 3 เซนติเมตรนะครับ เป็นฐาน เพราะฉะนั้นส่วนของเส้นตรงที่ลากระหว่างด้าน 2 ด้านนะครับ ก็คือเส้นนี้ลงมาตั้งฉากกันนะครับ เส้นนี้จะเป็นสูงนะครับ ลากลงมาตั้งฉาก เมื่อวัดแล้วสูงจะเท่ากับ 2.8 เซนติเมตร ครูก็นำมาแทนค่านะครับ สูงคือ 3 อันนี้คือ 2.8 นะครับ ทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกับจำนวนนับนะครับ ก็จะได้ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ ก็คือ 8.4 ตารางเซนติเมตรนะครับ ข้อ 2 นะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน กสทช นะครับ เท่ากับ สูงคูณฐานนะครับ ทีนี้เราก็มาหาฐานกับสูง หรือสูงกับฐานนะครับ ครูกำหนดให้ด้านนี้เป็นฐานนะครับ ฐาน ครูก็วัดนะครับ แล้วก็ได้ 4 เซนติเมตร เมื่อด้านนี้เป็นฐานนะครับ ครูก็ลากจากด้านนี้ ลงมาตั้งฉากกับฐานนะครับ ด้านที่ตรงข้ามลงมาตั้งฉากกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสูงนะครับ ครูก็วัดได้ 2.6 เซนติเมตร เราก็นำมาแทนค่านะครับ สูงคือ 2.6 คูณกับฐานคือ 4 นะครับ ก็จะได้คำตอบเป็น 10.4 ตารางเซนติเมตร ข้อที่ 3 นะครับ เราก็มาหาพื้นที่นะครับของรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน DROF นะครับ จะเท่ากับ สูงคูณฐาน นะครับ ทีนี้เราก็มาหาสูงของรูปนี้นะครับกับฐานนะครับเราจะกำหนดด้านใดก็ได้เป็นฐานนะครับงั้นครูก็ให้ด้านนี้เป็นฐาน นะครับ ซึ่งวัดแล้วได้ 4.2 นะครับ ฐานเท่ากับ 4.2 เซนติเมตรนะครับ เมื่อรู้ว่าด้านนี้เป็นฐานนะครับครูลาก ส่วนของเส้นตรง ระหว่างด้านที่เป็นฐานกับอีกด้านตรงข้ามที่อยู่ ตรงข้ามกันอีกด้านหนึ่งก็จะได้สูง นะครับ สูงก็จะเท่ากับ 3.9 เซนติเมตรนะครับ ครูก็นำมาแทนค่า สูงคือ 3.9 คูณฐานคือ 4.2 นะครับ ทศนิยม 1 ตำแหน่ง คูณกับทศนิยม 1 ตำแหน่งคำตอบจะเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับคำตอบคือ 16.38 ตารางเซนติเมตร ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ